รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร
เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ
ในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ
และในตอนนี้ ในเวลานี้ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวหนึ่งเป็นเหมือนพยานว่า
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณ เท่านั้น
นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาว
และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะมีแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
โว้โว้โว ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา
สองเราเดินเคียงกันไป No ว้
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงปอม ว่าจะรักแค่ปอม ว่าจะรักแค่ปอมเท่านั้น
นานแสนนาน ก็จะรักเพียงออง ก็จะรักแค่ออง อยากจะมีแค่อองคนเดียว
สวัสดีค่ะ ปอมแล้วก็อ๋องนะคะ ยินดีด้วยสำหรับ2ปีแล้ว ก็ขอบคุณปอมกับอ๋องมากเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มิตรภาพที่ดีๆนะคะทำให้เราเกิดเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งขึ้นมา ขอบคุณมากๆเลย
ก็ขอให้ทั้งสองคนนะคะรักกันตลอดไปนะ เป็นพี่ปอมของน้องอ๋อง เป็นน้องอ๋องของพี่ป้อมอย่างนี้ตลอดไปเลยเนาะ รักค่ะ
ถึงพี่ปอมกับอ๋องพลอยนะจำได้ใช่ไหม ครบรอบ2 ปีแล้วเนาะก็ขอให้พวกพี่มีความสุขมากๆรักกันไปนานๆนะคะพี่ป้อมฝากดูแลอ๋องด้วย แล้วก็ถึงอ๋องเราอายุเท่ากันเนาะแล้วก็ขี้อายเหมือนกันด้วย อยากจะขอบคุณมากๆที่คอยใส่ใจของที่เราทำให้ทุกอย่างเลย จะคอยสนับสนุนพี่ปอมกับอ๋องแบบนี้ต่อไปนะคะถ้าวันไหนรู้สึกไม่สบายใจเหนื่อยหรือว่าท้อแท้ก็ให้นึกถึงพวกเราไว้เนาะ จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ เงียบๆ
เคยร้องเพลงให้ใครเลยนะคะตั้งแต่เกิดมา แต่ว่าพี่ปอมพี่อ๋องก็ เป็นคนแรกเลยที่นุกร้องเพลงให้ แล้วอยากจะบอกว่า Khaolor ถึงจะเป็น FC หรือแฟนคลับกลุ่มเล็กๆนะ แต่เรากล้าพูดเลยว่าเรารักพี่ปอมพี่อ๋องไม่แพ้ใครเลย แล้ว2 ปีนี้ครบ2 ปีแล้วเนาะก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ มีความสุขในทุกๆวันอยู่ด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมคิดถึงพวกเรานะ แล้วก็
เย้ดีใจด้วยนะคะครบ2 ปีแล้วก็ขอบคุณที่ให้เราเห็นความน่ารักแล้วก็เห็นความรักดีๆก็ยังไงก็รักกันพันปีหมื่นหมื่นปีนะคะ
2 ปีแล้วนะเฮียนะ รักกันนานนั้นเนี่ยเอารักจนพี่ปอมถือไม้เท้าแบบอ้วนๆเลยอะจนแก่จนเดินไม่ไหวเลยอะให้พี่แล้วก็ขอบคุณพี่ปอมนะขอบคุณ Khaolor ขอบคุณพี่อ๋องที่ทำให้เรามาเจอกันสัญญาว่าจะรักจะคอยอยู่ข้างๆจะรักพี่ปอมพี่อ๋องไม่ทิ้งไปไหนขอบคุณจริงๆนะรักนะเงียบๆเด้อ
โอ้โหนกยังว่าอ่านตามใช่ไหม อะไรนะสักที เออขอให้เฮียรักกันนานๆ2 ปีแล้วแต่งงานกันได้แล้วโอเคป่ะ ไปแล้วนะคิดถึงนะรักนะบาย
สุขสันต์วันครบรอบ2 ปีนะคะ เวลามันผ่านไปเร็วเนาะแป๊บเดียวเอง2 ปีแล้วอะยังไงก็ขอให้พวกพี่รักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ จาก2 ปีเป็น5 ปีเป็น10 ปีแล้วก็ตลอดไปเลยเนาะพวกหนูก็จะคอยให้กำลังใจพี่ๆนะคะ สู้ๆ
วันนี้ครบรอบ2 ปีของพี่อ๋องพี่ปอมก็ขอให้พี่รักกันนานๆมีความสุขอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ แล้วพวกหนู Khaolor นี่แหละจะคอยติดตามพี่ตลอดไปจะคอยไปเชียร์ทุกงานเลยสัญญา ขอให้พี่ทำผลงานดีๆให้เราติดตามตลอดไปแล้วกันเนาะอัพโซเชียลแคมอัพเฟซบุ๊กอัพอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้ ก็ ค่ะรักทุกปีค่ะ
โยพี่ปอมพี่อ๋อง วันนี้ครบรอบ2 ปีใช่ไหมก็ขอให้มีความสุขมากๆรักกันนานๆ จะเป็น FC ของพวกพี่ตลอดไป ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณมากรักพวกพี่มากนะ
ขอดีได้ไหม ค้างไว้ค้างไว้ อยากรู้อ่ะ มดขึ้นแล้ว มดขึ้นแล้ว มดขึ้นมดขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับน้องๆ นี่เต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เราก็มา กิน MK กันนะครับ ครับ ไม่ไหวแล้วครับ
มาคนแรกเลยค่ะ มาสุดท้ายเลย
ค่ะวันนี้ก็จะมา วันนี้มาหา
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มี
คิดถึงพี่ปอม
ก่อน เดือนเก่าขาดเธอ
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ว้าว เรียนไม่ไปดี
ยังอ่ะ
ไปดีกว่า
ว้าว ยังไม่ไป ว้าว
ไปได้แล้ว
ว้าว
ไอ้เหี้ย